สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องเรื่องบ้านๆกับเกษตรชาวบ้านจ้า วันนี้ก็จะพามาดูวิธีการใส่ปุ๋ยนะคะของทางไร่นะคะ ที่เราใช้ ตอนนี้ ข้าวโพดที่ไร่เนี่ยตอนนี้น้องอายุได้ 50 วันนะคะ จะเป็นการใส่ปุ๋ยรอบที่ 2 ตัวนี้จะเป็นข้าวโพดหวาน1,059นะคะ จากที่เคยบอกไปแล้วในคลิปก่อนๆนะคะ ช่วง 50 วันนะคะระยะของน้องเนี่ยก็จะคือว่าน้องจะเริ่มให้ฝักนะคะ เริ่มจะออกฝัก เริ่มจะออกฝักแล้วนะคะก็เราก็จะให้ปุ๋ยในส่วนของปุ๋ย 4600 นะคะ แล้วก็ 0060 ทางไร่จะให้ในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 นะคะ 1 ต่อ 1 นะคะ น้องก็จะเริ่มให้ฝักนะคะ ก็คือเราจะช่วย ให้ดอกบำรุงดอกนะคะบำรุงดอกบำรุงฝักนะคะ ในส่วนของปุ๋ยนะคะ ก็วิธีการให้ปุ๋ยเนี่ยทางไร่จะให้เป็นการเดินโรย บนพื้นหน้าดินเลยนะคะ เราจะไม่ให้ทางสายน้ำหยดนะคะ เพราะว่าประสิทธิภาพของปุ๋ยเนี่ย เราคิดว่าได้ผลผลิตได้คุณภาพกว่าการให้ทางสายน้ำหยดนะคะ ทางไร่จะให้ในลักษณะนี้นะคะ เป็นการโรยปุ๋ย ผ่านหน้าดินเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นข้าวโพด 50 วันนะคะข้าวโพดหวาน 50 วัน ฝักของน้องก็จะเริ่มประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว หลังจากที่เราให้ปุ๋ยไปแล้วประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ เราก็จะมาดูอีกทีนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกทีว่า ความ เปลี่ยนแปลงของน้องนะคะ เปลี่ยนแปลงในระดับไหนอันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปหน้าเราก็จะมา แต่งในส่วนของต้นที่มีฝักจำนวนเยอะเกินไปนะคะ เราจะแต่งในส่วนของแอร์เดี๋ยวยังไงคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเรื่องบ้านๆกับเกษตรชาวบ้านจ้า